มีของเล่นมารีวิวให้ดูอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ฟังไปเจอนี่เจ้ากล่องนี้ก็คือกล่องบ้านต้นไม้ของหนูแฮมสเตอร์เห็นไหมเห็นหนูแฮมสเตอร์ไหมคือมันมีบล็อกหนึ่งอ่ะฟังเห็นมันมีอยู่ 16 กล่องเนี่ยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่แค่4คอลเลกชันแบบนี้เองนี่นะ มันจะมีบ้านข้างล่างใช่ไหม นี้อันที่2อันที่3อันที่4ฟังก็เลยเขย่าเขย่าเอาเฉพาะอันที่มันแบบว่ารู้สึกว่าน้ำหนักแตกต่างกัน คือแม่งต้องคนละอันแน่ๆมา เพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะฟังกลัวจะได้ซ้ำนะ เพราะว่าขนาดบล็อกนึงมันยังมี8อันเลย แต่มันสุ่มได้แค่ทั้งหมด4อันเอง มาดูบล็อกแรกกันว่าฟังจะได้เป็นอะไรนะ จริงๆอ่ะฟังอยากได้ฐานข้างล่างอันนึง แล้วก็เป็นอันข้างบนอันนึงนะ มันจะได้แบบว่า คือต่อให้เราได้ไม่ครบ4อัน แต่มันยังมีข้างล่างกับข้างบนต่อกันนะ แกะดู เฮ้ยทุกคนมันน่ารักกว่าที่คิดนะ คือในรูปอ่ะ มันดูแบบ มันดูก๊อกแก๊กเงื้อแงะงองแงงมากเลย แต่ว่าของจริงมันดูน่ารักมากเลยนะเว้ย นี่มันจะมีบล็อกของน้องมาอันนึง แล้วก็จะมีผ้าปู เขาเรียกว่าอะไรนะ พรมให้น้อง1อัน แต่น้องไม่มีตาดำว่ะ ดูดิ น้องมันไม่มีตาดำอ่ะ มันก็ ดูแปลกๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันแบบว่าอันละ40กว่าบาทเอง เดี๋ยวฟันจัดบ้านให้น้องแป๊บ นี่พอจัดออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวฟังไปถ่ายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตอนซูมอินให้ดูอีกทีนึง มันน่าจะเห็นรายละเอียดมากกว่านี้นะ เดี๋ยวแกะกล่องที่2กัน กล่องที่2ขอให้ได้เป็นแบบอันข้าง อุ๊ย ได้อันข้างบนจริงๆด้วย ที่เป็นโดมอ่ะ โชคดีจังเลยได้อันที่อยากได้ด้วย นะ มันจะต่อกันได้ไหม อ้าว แต่น้องตัวเนี้ย มีตาดำนะ แต่ว่าเสียดายนิดนึงน้องมันแบบ ตัวเปื้อนน่ะ อุตส่าห์ได้อันที่ชอบก็อยากได้อันที่มันดีๆนะ แต่ว่ามันเปื้อน แต่น้องคนนี้เขามีอาหารมาให้ด้วยนะ นี่มีกล่องอาหารมาให้ด้วย เอ๊ะ มันไม่ใช่กล่อง ของหนูแฮมสเตอร์เหรอ ทำไม มันไม่เหมือนหนูแฮมสเตอร์นะ มันเหมือนแมวว่าไหม ใช่ไหม ตัวนี้มันเหมือนแมวนะ มันไม่เหมือนกล่องหนูแฮมสเตอร์อะ นี่หน้าตาบ้านหลังนี้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูดิว่ามันต่อกันสองบ้านได้จริงหรือเปล่า เสียใจอะไอตัวข้างล่างน้องแบบว่าไม่มีลูกกระตา อึ อึ เฮ้ยต่อกันได้เว้ย นี่น่ารักปะ มันเป็นกล่องสุ่มที่ราคาไม่แพงมากนะคะ มันก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนั้น แต่ฟังก็ถือว่ามันแบบว่าเราไปตั้งโชว์ไว้มันก็น่ารักอยู่นะ เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตภาพน้องกันวิว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับการเปิดกล่องแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแบบว่ากดติดตามกันจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะ แต่ว่าฟังอาจจะไม่มีบัดเจ็ตในการแบบว่าเปิดกล่องสุ่มที่มันแพงมากหรืออลังการงานสร้างอะไรให้ทุกคนดูขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป็นของเล่นเล็กๆน้อยๆที่ฟังหาได้นะ แต่ก็คราวที่แล้วเนี่ยมีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าไอ้ สมุดสติกเกอร์ที่ฟังลงไปเนี่ยมันมี7ทับ มี7น้องบอกว่าน้องมี6/7แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องมี7แบบ แต่ว่าฟังมีสมุดสติกเกอร์แล้ว3แบบ ลงคลิปยาวแล้ว1แล้วก็มี คลิป short 1นะคะ แล้วก็อีกอันนึงฟังยังไม่ได้มาแกะรีวิว แล้วก็เดี๋ยวฟังจะไปตามหาสมุดสติกเกอร์มา ว่ามันมีทั้งหมด7แบบมันมีแบบไหนบ้างนะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยคลิปนี้ฟังไปแล้วขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะคะ